สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ นำเสนอโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ไม่หยุดคิดจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้เป็นโอกาสก้าวทันโลกมุ่งมั่นจุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสื่อสารทุกสถานการณ์สู่โลกโซเชียล
หน้าร้อนนี้ปลายด้ามขวานชายแดนใต้เชิญชวนมาล่องเรือชมธรรมชาติตามสายน้ำอารยธรรมคลองปูลาไซเสน่ห์ริมน้ำสัมผัสกับธรรมชาติอันรื่นรมย์วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลองปูลาไซซึ่งในอดีตเคยเป็นทางสัญจรของเจ้าเมืองระแงะที่ใช้ทางน้ำสัญจรระหว่างวังเจ้าเมืองระแงะสู่เมืองมะนารอจังหวัดนราธิวาสเป็นที่มาของสายน้ำอารยธรรมซึ่งแม่น้ำสายนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากบางช่วงบางตอนมีหาดทรายที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนผู้คนสามารถลงเล่นน้ำได้ทั้งยังมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติเช่นต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปทรงคล้ายประตูบ่อ หานอโบราณแก่การถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินและมีก้อนหินที่มีรูปทรงวางเป็นชั้นๆเป็นระเบียบเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ที่น่าสนใจเหมาะสำหรับฤดูร้อนที่อากาศร้อนมากในช่วงนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปุลาไซหมู่แปดตตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นโครงการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริรเก้าและรสิบปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สู่การสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งเป็นผืนป่าเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหลากหลายมากมายมีพืชพันธุ์แปลกๆที่ขึ้นอยู่ตามริมคลองท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ยังค้างงอเป็นสีเขียวความร่มรื่นจากพืชพันธุ์ทะนานาชนิดเป็นการมาท่องเที่ยวที่เป็นแบบวิถีชุมชนอย่างแท้จริงและดึงเอกลักษณ์โดดเด่นในชุมชนให้นักท่องเที่ยวให้ได้สัมผัสอย่างงอชัดเจนมากยิ่งขึ้นเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลเป็นอย่างมากซึ่งบรรยากาศแบบนี้สามารถหาชมได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น สำหรับไฮไลท์ของที่นี่คือการได้ล่องเรือชมวิวของธรรมชาติที่คลองแห่งนี้นั่นเองล่องบนผิวน้ำที่แน่นิ่งเพลิดเพลินไปกับวิวสองข้างทางของแม่น้ำลำคลองเมื่อนั่งเรือเรื่อยๆจะมีจุดชมวิวเอ เป็นก้อนหินวางเป็นชั้นๆอย่างสวยงามโดยที่นี่จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและทำการล่องเรือจำนวนสองรอบต่อวันโดยรอบเช้าเวลา เก้าถึงสิบสองนาฬิการอบบ่ายเวลา สิบสามถึงสิบหกนาฬิกาในส่วนของเวลาล่องเรือนั้นแนะนำให้มาในช่วงเช้าค่ะเพราะอากาศยังไม่ร้อนมากนักและพอมีแสงอ่อนๆของแดดกำลังดีเลยนายรอกือลังตาเยะในนามผู้บริหารจัดการเผยว่าขณะนี้คลองปุลาไซได้เปิดทำการมาประมาณ สามสิบ วันแล้วตั้งแต่มีการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจเราได้บริหารจัดการเพื่อหารายได้เสริมให้กับหมู่บ้านโดยหลักๆก็เน้นให้เยาวชนได้มีงานทำกลุ่มสตรีหารายได้หลังจากการกรีดยางโดยในช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวันโดยเฉพาะในช่วงนี้จะเป็นฤดูร้อนส่วนใหญ่น้ำจะแห้วผู้คนส่วนใหญ่เลยมาเล่นน้ำกันที่นี่เพราะที่นี่ไม่มีเก็บค่าบริการหลักๆก็จะเป็นการหารายได้เสริมเพราะเราจะมีเรือให้นักท่องเที่ยวได้เล่นโดยเก็บค่าบริการ ละคนละ ยี่สิบ บาท แล้วนำรายได้มาพัฒนาหมู่บ้านเพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ผู้ยากไร้จึงอยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นหมู่คณะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปฏิตาโหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานสื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา
ที่บริหารจัดการในการ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของหมู่แปดบ้านโปลาไซตำบลตันยงมัสอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ก็ ขณะนี้ก็ได้เปิดมา สิบ ยี่สิบเก้าวัน น่าจะตั้งแต่เราประกวดหมู่บ้านด้านเศรษฐกิจได้ที่หนึ่ง ก็เราได้ขับเคลื่อนงานในการ บริหารจัดการเพื่อหารายได้เสริมของหมู่บ้าน ก็หลักๆก็เราเน้นให้กับเยาวชนได้มีงานทำแล้วก็ที่สองก็กลุ่มสตรี ได้ค้าขายแล้วก็ได้ รายได้เสริมจากหลังจากกรีดยาง ก็ขณะนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวประมาณ พันคนต่อวันนะครับเพราะว่า เขา ช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้งฤดูแล้งครับก็น้ำไม่มีแถวแถว แถวอำเภอระแงะนี่ก็ช่วงมากก็น้ำน้ำแห้ง